ความสุขที่คุณเลือกสร้างได้ สร้างรอยยิ้มกับเรื่องราวดีๆ สร้างความสงบท่ามกลางธรรมชาติรอบบ้าน สร้างโมเมนต์เก็บทุกความทรงจำ สร้างจินตนาการในบ้านที่เป็นรากฐานของชีวิต ให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ เติมเต็มทุกความฝัน ใส่ใจทุกความชอบ บนพื้นที่ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ สุขกับชีวิตได้ไม่รู้จบ Chewathai BuildALife